อ่ะสวัสดีครับพนักงานหล่อ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
รับอะไรดีครับ
วันนี้เป็นเออวันนี้เป็นไงบ้างกับงานป๊อป Pop Mart ที่ที่ที่ไอ้นั่นสวนลุม
ครับก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับทาง Pop Mart นะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็เขาเรียกว่าเปิด Wacky Mart
Wacky Mart
ครับผมที่ชั้นชั้นล่างของ
นะ
Central Park นะครับผมแต่ว่ามีมีเป็นแบบ
สาขาอีกสาขาหนึ่ง
เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งเลยอยู่ที่ชั้นสองครับครับผม
ใช่ครับชั้นสอง
แสดงว่ามันก็ใหญ่กว่าที่เดิม
ใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าตรงนี้เขาจัดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็น
ฮะ
pop up store แล้วก็ใครที่แบบเอ้ยยังอยากซื้อแบบพวกของเล่นอะไรแบบนี้ก็มีชั้นบนอีก
ใช่ แต่ว่าความพิเศษของเอ่อ Wacky Wacky Mart เนี่ยคือเขาจะมีเขาเรียกว่าตัว Limited อยู่
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
เมื่อกี้เปิดด้วยการเป็นพนักงานหล่อด้วย
เออแค่แท็ก
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
พนักงานหล่อมาแล้วอ่ะ
พนักงานหล่อบอกต่อด้วย
เขินไหมฮะเวลาเขาบอกพนักงานหล่อเนี่ย
เอ่อเอาจริงผมชอบเป็นพ่อค้าครับ
อ๋อจะมีว่าไอ้นี่เขามี
<laughs>
skill มีเรามี skill การขายของเหรอ
อะไรนะ
เรามี skill การขายของด้วยเหรอ
skill การขายของไม่มีครับ <laughs> มีแต่มีแต่ skill ด้านอื่นๆแทนแต่ไม่ใช่ขายของ
ทำไม
แต่อยากฝึกอยู่เหมือนกัน
ทำไมอยากเป็นพ่อค้า
อะไรนะครับ
จะบอกว่าอยากเป็นพ่อค้าใช่ไหมเมื่อกี้
อยากเจอคนอยากเจอคนเยอะๆใช่แล้ว
เอาเยอะๆอ๋อ
แต่ skill เต้นก็ฉ่ำอยู่เหมือนกันนะคุณหมอน้องซีเลย
แบบ
ไม่นะเมื่อกี้
เอ้ยว่าไม่ได้
ไม่เออว่าไม่ได้ได้ แล้วตีเป็นไงบ้าง
ครับ
skill การเป็นพ่อค้าของเราเป็นไง
เอ่อถ้าให้พูดคุยพอได้ครับ พูดคุยก็คือถ้าพูดกับลูกค้าอะไรแบบนี้ได้ครับ ใช่ครับ
กับการที่ได้มาทำทดลองการเป็นพ่อค้าวันนี้เป็นไงบ้างคุณเบิร์ต
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะ ถ้าเราจะต้องมาพูดแบบแอบแอบเขินอยู่นิดนึงถ้าต้องพูดเยอะๆครับผม
อ่า
ใช่ แต่ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาของ Pop Mart ด้วยครับ ก็เป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่พวกเราสองคนได้มางานของ Pop Mart ด้วย ซึ่งของผมอ่ะคือก็ซื้อพวก Pop Mart อยู่แล้วแหละ ก็ซื้ออุดหนุนเขาอยู่เรื่อยๆครับผม ใช่
อย่างนั้นฝากหน่อยสำหรับ Pop Mart สาขา
ครับผมก็ขอฝากเอ่อ Wacky Mart Pop Up Store ที่นี่ด้วยนะครับ ที่ Central Park ใครที่กำลังหาของเล่นหรือว่าเอาเป็นเป็นของฝากก็สามารถแวะมาดูที่นี่ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็จะเปิดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็น
ใช่แล้ว
Pop Up Store แล้วก็จะมีสาขาที่
ทำได้ครับ
สาขาข้างบนอีกใช่ไหมครับ ชั้นที่ สอง ยังไงก็สามารถมาดูได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ใครที่กำลังแบบเขาเรียกว่าหาของขวัญให้กั่บคนที่คุณรัก
ใช
ลูกพ่อแม่พี่น้องแฟนภรรยา
อืมอืม
ใครก็ตามนะครับผม
คุณหมอ เลย
เรียกว่าเอาจริงๆเรียกว่า Pop Mart ตอนนี้ถือว่าเป็นแบบของที่เอาไว้ให้เอาไว้ให้คนที่เรารัก แล้วก็เขาสามารถมีความสุขได้
ใช่ครับผม
คุณหมอสะสมด้วยปะ
อะไรนะครับ
สะสมด้วยปะผม
ผม สะสมเพราะว่าน้องสาวผมชอบ
art toy เนี่ย เออ
แล้วก็เพื่อนหลาย ๆ คนผมก็ชอบ
มีตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมสำหรับคุณหมอ
ตัวที่ผมชอบ แต่ก่อนผมก็ชอบลาบูบูนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มาเล่นมอลลี่
อ่า
ใช่แล้ว
มีเยอะอย่างหาที่บ้านเต็มห้องเนี่ย
ก็พอสมควรครับ พอสมควรครับผม
พี่ตีแหละพี่ตีแหละพี่ตี
อ๋อ
เราสาย art toy ด้วยเปล่า
เยอะครับเยอะโอ้โหเยอะเลยเพราะว่าคุณแม่ก็เล่นด้วยครับ
เอาเหรอ
เล่นแบบพวกตัวมอลลี่พวกลาบูบูแล้วก็พวกคลายเบบี้อะไรแบบนี้ก็จะ
จริงๆเราชอบ
ค่อนข้างเยอะ
เราชอบตัวไหนเป็นพิเศษบ้างสำหรับตัวซี
ถ้าโดยส่วนตัวแต่ก่อนอ่ะชอบลาบูบูก็จะเก็บคือแฟนคลับให้มาก็แบบเก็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 บแล้วหลังๆเนี่ยซื้อเป็นตัวแบบพวกมอลลี่ที่เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวพันเปอร์เซ็นต์
เออ
อะไรแบบนี้เก็บไว้ที่บ้านนะเพราะว่าคุณแม่ก็คลั่งพอสมควรคลั่งพอสมควร
มีมีได้ตัว secret กันบ้างไหมสองคน
อะไรนะครับ
ตัว secret กันมีได้กันบ้างไหม
เคยได้อยู่รอบหนึ่ง
เอาเอางี้เอาจากใจนะ ตัว secret ในใจผมมีแค่ตัวเดียว
เออ เอาฮะเออเอาตัวไหนเออ
เออ
avocean
อ๋อ
เออ
ตัว secret สำหรับผมมีแค่มีแค่ตัวเดียวแต่ว่า
เออ ตัวเดียว
เออ
ตัวที่เป็นแบบในใจเนี่ยมีหลายตัว
เออ
มีหลายตัว Pop Mart ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าตัว secret ขอขอยกให้ลูกผม
อ๋อเดี๋ยวลูกจะออกงานแล้วนี่ไม่กี่วันเนี้ยเออ
ใช่ครับ
อ้าวผมมีคุณคุณรู้ตารางงานลูกผมด้วยเหรอ
รู้สิเออ
ผมยังไม่รู้เลยครับ
ไงว่าลูกสัมภาษณ์ด้วย
เออ เออใช่คนคนคนสอนลูกยังไงเรื่องการไปสัมภาษณ์เนี่ย
ลูกผมต้องสัมภาษณ์ด้วย
ใช่ train
ใช่
รอสัมภาษณ์พร้อมลูกเหรอ
ลูกยัง
ใช่ไม่ไม่ลูกสัมภาษณ์ของโคกาซัง
ไม่
อ๋อ
เออเขาเขาสัมภาษณ์พร้อมกันกับโฟกัสซังเราเรา
อ๋ออ๋อ
train ลูกยังจะต้องสัมภาษณ์สื่อครั้งแรกเนี่ย
อ๋อ ผมว่าเขาเขาเอาตัวรอดได้เขาเอาตัวรอดได้
ฮะ
หมอ
ในหัวในหัวมีคำว่าอะไรอยู่ว่ามีเป็นสองพยางค์อะ
เออ เออ
แต่ไม่อยากพูดออกมา
จริงๆลูกเราลูกเราเป็นไงบ้างแต่แต่สไตล์ลูกเราเป็นไงบ้างเวลาออกงานเราเป็นห่วงไหม
ฮะ ผมผมไม่ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเขาผมเป็นห่วงคนรอบตัวเขามากกว่า
ยังไงลูกเรามันทำให้คนรอบตัวมีความสุขยังไง
มีความสุขและความทุกข์ไปพร้อมๆกัน
เออยังไงยังไงอธิบาย
เออ
อะไรนะ
มาความสุขคืออะไร
ผมว่าผมว่าทุกอย่างมันออกมาทางภาพแล้วมันไม่ต้องเป็นต้องอธิบายอะไรอีกหนึ่ง
เออ
เออ
ภาพหนึ่งภาพหนึ่งคลิปแทนล้านความหมายครับ
เออ
เออ
บีบอยอะนะ
อะไรนะครับ
บีบอยอะนะ
โอ้หลายอย่างนอกจากบีบอยก็มีเยอะพี่ เยอะ
ลูกเราไม่ธรรมดานะ
อะไรนะครับ
คิดว่าลูกได้ใคร
เออใช่กระถามว่าลูกได้ใคร
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
ตีว่าไงดีว่าไงกินตีว่าลูกได้ใครรับมากมากไปมากที่สุด
โอ้ก็คละคละกันไปครับได้ ครึ่งหนึ่งจากผมครึ่งหนึ่งจากเฮียแล้วกันครับใช่ก็มีความดื้อความซนแต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ
อ่าอ่าอยู่ก่อน
ใช่ครับผมยังควบคุมได้ ใช่ครับ
จริงๆ train เขายากไหมลูกเราเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยากเพราะไม่ได้
<laughs> ไม่ยากผมไม่ได้
train อะไรเลย
ไม่ได้เทรน
train <laughs> ไม่ยากผมไม่ได้ train ใช่ครับผม
ไม่ได้เทรน อ่ะมาถึงซีรีส์กันบ้าง
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างใกล้ใกล้จะใกล้ อี พี อี พี หกแล้วเนอะ
ครับ
อี พี หกแล้วครับผมอาทิตย์นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดละ
เออเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วมั้ย
อี พีที่เจ็ด เกินครึ่ง
ใช่
เกินครึ่ง
ทาง
แล้วครับ
แล้วเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้สำหรับเรา
แล้วครับ ก็ดีดีครับผมก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็คือแฟนๆเขาก็คอยเอาใจลุ้นทุกๆ อี พี เพราะว่าน้องอินทุคือเขาเขาก็ร้องไห้เกือบทุก อี พี เขาก็เลยเออเป็นกำลังใจช่วยใช่ครับผมแล้วก็ ผมว่า เฮียจิมอะทับฟ้าในเรื่องนี้คือมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์มากๆ
หมอทัพฟ้านี่ตกคนได้เยอะมากใช่ไหม
ผมว่าตกตกคนได้เยอะมาก
เออ
ตกในทางไหนครับพี่ทางที่ดี
ทางที่ดีทางที่ดีทางที่ดีทาง
ดีทางที่ดีสิ
ทางที่ดีทางที่ดี
ที่ดี
เฮ้ยหมอหมอทัพฟ้ามีเสน่ห์ไง
เออ
ครับมีเสน่ห์ตอนเมา
เออ เออ
เอาละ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 พูดเองนะพูดเองนะพูดเองนะ
อ่าถามถามเรื่องฉากเมาเลย
ใช่
ถามเรื่องฉากเมาเลย
เออยังไงอะ
เออ
อะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวแบบซีรีส์นิดนึงเป็น
ฉากเมา
ครับ
ไงบ้าง กับกับการเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วสำหรับเรากับหมอคิว
การเดินทาง คือ เอาเรียกว่าตอนนี้เส้นเส้นรักเส้นรักของของตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอิ่มฟูเลยทีเดียวนะผมเรียกว่าเอาเอาตรงๆก็คือเรียกว่าหมอทัพฟ้าก็คือจีบอินทุติดแล้วแหละ
อ่า
อ่าอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เคยพลาด
อ่า
เออเขาเขาฟ้าไม่เคยพลาดเหมือนกัน
เออ
ครับถ้าเขาจะเล็งใครเนี่ยก็ล็อกเป้าแน่นอนโดน เต็มโดนเต็มเต็ม
อ่านั้นบอกเหมือนคุณข้างๆมีอะไรในใจ
ครับผม
เออน้อง
อะไรนะ
ก็บอกเขาล็อกเป้าแล้ว
ไม่มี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 ครับไม่มีครับ
หลบเก่งแค่ไหนก็โดนเต็มๆนี่
เออ
นี่คือนี่คือทัพฟ้า
น้องซีการันตีไหมว่าเขาแพรวๆขนาดนั้นเลย
ใช่แล้ว
เออ
ก็ตอนตอนเล่นอยู่ในซีนก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับค่อนข้างใช้ได้เลยใช่ครับผม
เออ ล่าสุด ล่าสุด นอกซีนไหม
หืม
อะไรนะครับ
มันมีช็อตที่เหมือน improvise ใช่ไหมของหมออ่ะ
อ๋อ
ที่ผ่านมา
พี่อยากพูดถึงช็อตไหนแล้วครับผม
พี่พูดถึงช็อตที่กินโออิชิ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็
ครับ
<laughs> คือ คือไม่ได้ improvise บท
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่บทมันเป็นแบบนั้น ด้วยแล้ว action เราก็เลยต้องต้องเขาเรียกว่าคือ คือมันเล่นไปขนาดนั้นแล้วอ่ะหมายถึงว่าก่อนที่มันจะขึ้นไป เขาเรียกว่าคร่อมอะเนาะ
อ่าอ่า
อ่า
ขึ้นไปคร่อมอินทุก่อนที่ดาวฟ้าจะไปคร่อมอินทุอ่ะมันคือก็เล่นไปขนาดนั้นแล้วว่าอ่ะไม่หลบด้วย
เออ
แล้วเขาก็สู้มือเราฮะ
เออ เออ
แล้วบทบทต่อไปมันก็ต้องพูดว่าเอ้ยพี่เป็นหมอวิกฤตนะมันต้องใช้ยาแรงนิดนึง
เออ
แล้วมันก็อ่ะมันก็ แล้วยาแรงมันต้องยังไงอ่ะถ้าถ้าเราพูดแบบนั้นแล้วถ้า action มันแบบ action มันเก้ๆกังๆมันไปไม่ถึงตรงนั้น มันก็มันก็ไม่ใช่ยาแรงครับพี่
เราก็เลย
เราเราต้องเอาให้ถึง
เราก็เออเราก็ต้องใส่ใส่ยาแรงให้นิดนึงใช่แล้ว
น้องซีอะคะ
เป็นไงเขาคนรับยาเป็นไงฮะ
ยามันแรงไปครับ <laughs> ยามันแรงไปแต่ว่า
เออ
เราเราก็สู้คือตัวอินทูมันสู้อยู่แล้วอ่ะมันไม่ไม่ไม่ถอยอยู่แล้ว
เออ
ยังไงเจอแบบเนี้ยเขาเขาแบบชอบ ใส่เลย ใช่ครับผม
อืม
outing outing
อีกเรื่องเลยเมื่อกี้ที่หมอบอก
พูดเลยงาน outing
เรื่องเมา อ๋อพี่เป็นยังไงบ้างคะน้องซี
เป็นไง เนี่ยต้องสิ
โดนจี้ยับเลย
ผู้เห็นเหตุการณ์
เป็นเหตุการณ์
<laughs> outing
เกิดได้ครับพี่หมอ
เอา
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ outing ก็เป็นงานสังสรรค์ของบริษัทครับทุกคนก็จะได้รู้จักกันมากขึ้น
อ่า
รักกันมากขึ้น
อ่า
ได้แล้วครับ
อืม
แล้วก็
เท่านี้ครับแต่ว่า
แล้วหลุดจริง
มันแค่บังเอิญว่าเป็นวันเกิดผมพอดีแค่นั้นเองครับ
ใช่วันเกิดเขาพอดี
ๆอ๋อ
เขาอาจจะจำอะไรไม่ได้น้องซี
โอ้ยผมจำได้ได้หมดพี่ผมไม่ได้
เรา จริงเหรอ
จริงอะ
อาจจะ
เอาเอาหมอหมอจำได้หมดเลยเหรอว่าทำอะไรไปบ้าง
อ่ะหมอทำอะไรบ้าง
เดี๋ยว
เออ
อะไรนะครับ
ทำอะไรไปบ้าง
หมอทำอะไรไปบ้าง
โอ้ยก็อย่างที่เห็นน่ะมันก็เห็นกันหมดอยู่แล้ว
เออ
ครับ
น้องซีเป็นยังไง
คือ
อะไรนะครับ
จังหวะที่เขากระโดดขึ้นเวทีมาด้วยเท้าเปล่า
ก็แอบตกใจหวั่นๆอยู่นิดๆครับหวั่นๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอร่างนั้นมาก่อนใช่นอกจากในซีรีส์แล้ว
เออ เออ
<laughs> ร่างนั้นก็เป็นอีกร่าง
พี่
เออยังไง
หนึ่ง
งานสังสรรค์บริษัท ผมบอก
เออมัน มันต้องปล่อยมันต้องปล่อย
พี่ถาพี่ถาก็เท้าเปล่าได้
อ่
เออ
พี่ถาเขาก็เท้าเปล่าได้
า
แต่เขาแค่ เออ เขาแค่ต้องเก็บเก็บทรงนิดนึงน่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างพวกผมอาจจะไม่ต้องเก็บแล้ว
เออ
ใครจะว่าซีอาจจะเท้าเปล่าก็ได้อยู่ตรงนั้นนะแค่เขาถ่ายไม่ติด
ไม่ภาพภาพไม่หลุดมาภาพไม่หลุดมาภาพไม่หลุดมา
เฮ้ยแต่จังหวะตีลังกานี่คือที่สุดนะตีลังกาขึ้น
ครับผม <laughs>
เออ
หมอสุดยอด
เพลงคือเพลง Happy Birthday มันจะจบแล้วไงพี่
อ่า
ผมอ้อมไปมันไม่ทันแล้วไง
อ่าตีลังกาขึ้นไปเลย
เออ
อ่า
มันก็ต้องขึ้นแล้วตรงนั้น
แต่จำได้ใช่ไหมว่าเราทำอะไรลงไปบ้างหรือว่ามาเห็นทีหลัง
ใช่ ได้พี่จะให้ผม repeat ผมก็ยังทำได้แต่พอดีตรงสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยดิ
โอ้
น่าเสียดายเนาะ
อ่ะแล้วพูดถึงช็อตที่บอกว่าอ่าสุดท้ายแล้วมีเสียงเรือเสียงเร้าจากคุณฟอสหน้าเวที
อืม
อืม
เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เล่นไปตามน้ำครับ
อ๋อ
เออ ครับผมครับ
ตกใจไหมน้องซี
ไม่ตกใจครับเฉยๆครับผมเฉยๆอยู่แล้วเฉยๆใช่ ครับผม
โอเคนะ อ่ะ เสร็จพอดีโอเคครับโอเคคร
อ่า
ฝากฝากฝากหน่อยฮะ
ับ
ยังไงก็
งั้นฝาก
ละคร
ฝากละครฝากซีรีส์ด้วย
ยังไงก็ขอฝากทำนายทายทัพทุกๆตัวละครในซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากอีกงานหนึ่งนะครับผมก็เป็นเอ่อ
อ่าครับผม
My Magic Prophecy Lucky Love Fan Party นะครับผมก็จะจัดตรงกับวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว
Lucky in Love ครับผม
แต่ตรงกับ Final อี พีครับผมที่
ใช่ครับผม
เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปินะครับผมเดี๋ยวจะขายบัตรวันที่ เจ็ด กันยายนนี้แล้วนะครับผมก็
เจ็ดกันยายนนี้ใช่ครับผม
รอรอกันที่หน้าคอมพิวเตอร์ให้ดีๆนะครับ
ใช่ครับก็สามารถกดบัตรกันได้นะครับที่ทางทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เวลา สิบโมงตรงเวลาเจ็ด
อืม
เจ็ดกันยาเอ้ยวันที่เจ็ดกันยายนครับผม
วันที่ เจ็ดกันยาครับครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับฝาก
ฝากด้วย
POPMART ด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
สุดท้ายพี่ขอคาถาหน่อยค่ะกดบัตร
การตากดบัตรเหรอ
ค่าทาง โอ้ยผมว่าแม่แม่กดกันได้อยู่แล้วครับไม่น่าห่วง
เออ
มือไวกันอยู่แล้วไว้ได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้ว
ล่าสุดก็ให้หวยไปแล้ว
เออ
เอ อคาถานี่อาจจะต้องไปหากันเอาเอง
เอาละดอม
เอาเงินถูกหวยแหละมาซื้อบัตรพี่ เอาเงินถูกหวยมาซื้อบัตร อะไรนะ ผมไม่ได้ซื้อ
เออ
จะออกเหรอตรงออกตรงมือเหรอ
ฮะ
ออกตรงมือเหรอ
อะไรนะครับ
หวยออกตรงมือเหรอ
ออกออก
ใช่ออกอายุผมไงอายุ
อายุเขา
เอาย่องหมอ
สามเอ็ด
อายุเขา
เลยเหรอ
ใช่
สามหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้โห
รวยยกด้อม โอเคนะคะโอเค
อ่ะอ่ะเออขอต่อหนึ่งสองสาม